สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ ตลาดพุทธสาครครับ วันหยุดวันอาทิตย์ ตลาดที่ มี คนมาเดินเยอะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการ มาซื้อสินค้ามือสองที่ จากประเทศญี่ปุ่นครับ ตลาดนี้เปิด 10 โมง ถึง 2 ทุ่มครับ มีคนมาเยอะพอสมควร แต่วันนี้อากาศก็ร้อน อากาศร้อนก็ยังมีคนมาอยู่ครับ ข้างในมีสินค้าเยอะมาก ช่วงนี้กำลังลดราคาแล้วก็เป็นสินค้าราคาถูกครับ ขายแบบเหมาก็มี ขายแบบ ให้เราเลือกได้ก็มี ตามสบายเลย มาที่นี่บ่อยเพราะว่าสินค้าราคาถูก ถูกกว่าสาขาอื่นๆนะครับ ถ้าใน กรุงเทพที่ปริมณฑลที่เราไปมาเนี่ย ถูกกว่าสาขาอื่น หยุดทุกวันจันทร์ครับ หยุดทุกวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันหยุด ข้างในจะหนาแน่นไปด้วย ลูกค้านะครับ เยอะมาก ทั้งเดินเข้าเดินออกแล้วก็เดินอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า ต่างคนต่างมารีบซื้อ ของถูกๆไป ที่นี่ขาย ราคาถูกแล้วก็เป็นกันเองครับการ เลือกสินค้าเนี่ย เจ้าของร้านใจดีแล้วก็คอยเลือกตามสบายใจแล้วก็ มีน้ำใจดีในการ ที่ลูกค้าเลือกของไม่ได้ มาจู้จี้นะครับเดินตามสบายแล้วก็ได้ของตามชอบใจ ลานจอดรถที่นี่ก็สะดวกครับลานจอดรถก็ได้สะดวกมาก กว้างเยอะ กว้างเยอะถ้าสนใจอย่าลืมนะครับมาร้าน สินค้ามือสองที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ที่ตลาดพุทธสาครครับ ไม่ไกลครับมาง่ายจอดรถสะดวกมาก ลูกค้าก็จะมาซื้อของเยอะมาก ข้างในกว้างใหญ่ไพศาลครับ สินค้าราคาถูกและก็ดี หากเราไปเดินซื้อในห้างนะครับสินค้าที่นี้ แต่ละชิ้นท่านในห้าง บางชิ้นก็หลายหลายร้อยก็มี แก้วถ้วยชามช้อนต่างๆอุปกรณ์ทุกอย่างที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีมากเลยถ้ามีเวลามานะครับตลาดพุทธสาคร สินค้ามือสองจากญี่ปุ่น